สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิร์ดสุผู้สุคนจ้า มาพบมาพ้อกันอีกคือเก่าพี่น้องกับช่องแม่ใหญ่จอยจ้า พี่น้องวันนี้แม่ใหญ่จอยพาพี่น้องมากินต้มไก่พี่น้องต้มไก่ใส่ผักขะแยงพี่น้องหอมๆจ้า เมนูจานโปรดของแม่ใหญ่จอยอีกเมนูหนึ่งเนาะจ้าเนาะก็เชื่อว่าพี่น้องหลายๆคนก็ต้องมักคือกันเนาะจ้าคิดว่าจะมักคือกันแม่นบ่พี่น้องต้มไก่เนาะ ซดน้ำมันฮ้อนพี่น้อง มีปลาทอดนำจ้าปลาทอดเนาะจ้าเนาะแล้วก็พริกกะปิพี่น้องบักทั่วจ้ะ อันนี้เขาเอิ้นบักทั่วอีหยังแม่ยายจอยก็บ่แน่ใจเนาะจ้ะพี่น้องแม่ยายจอยกินเป็นอย่างเดียว <laughs> มีทั้งข้าวเหนียวมีทั้งข้าวกล้องพี่น้องมาเด้อจ้ะ ข้าวเหนียวห่อหนึ่งพี่น้อง ข้าวเหนียวหนึ่งห่อหนึ่งห่อพี่น้องมาเด้อจ้ากินนำกันจ้ะพี่น้องได้หยังกินเนาะจ้ะมื้อนี้ บ่ต้องใส่กระติบข้าวพี่น้องมื้อนี้บ่ได้ใส่กระติบข้าว มาเด้อจ้ามาเด้อจ้า เจ๊พี่น้อง บวงสองอันสามอันอู้คักแฮงแซ่บๆพี่น้องมาเด้อมาเด้อ หอมผักกระแยงพี่น้อง ใส่ผักกระแยงแซ่บ ทอดปลาขาว ปลาขาวหน่อย ซดน้ำฮ้อนๆพี่น้อง สุดยอด อาหารบ้านเฮาแซ่บที่สุดเลยพี่น้อง ปลากรอบๆดีดี บักถั่วนี่หวานไหมพี่น้อง แซ่บๆพี่น้องแซ่บๆ ได้หยังกินเนาะจ้ะพี่น้อง กินข้าวเตรียมตัวไปทำงานพี่น้อง ผู้ใดอันรวยเลยเนาะเมื่อวานนี่เนาะ รวยบ่เนาะพี่น้อง ผู้ใดรวยแน่เมื่อวานนี่ แม่ใหญ่จอยบ่รวยจ้ะ เมื่อวาน <laughs> คือเก่าพี่น้อง เหมือนเดิม ทำงานต่อไป <laughs> มีงานทำก็สุดยอดอะไรพี่น้อง แซ่บพี่น้องแซ่บ แม่ใหญ่จอยก็ค้นหาแต่ตอนที่มันบ่มีกระดูก อีสานของแท้ บ่วงสั้น คันบ่แม่นคนอีสานใช้บ่เป็นนะนี่พี่น้อง บ้านเฮาก็ใช้บ่วงซี้ล่ะเนาะ บ่วง ภาษาอีสาน บ่วงคือช้อนเนาะจ้ะพี่น้อง คนอีสานสิเอิ้นว่าบ่วง ภาษาภาคกลาง ภาษาไทยช้อน ภาษาอีสานช้อนก็คือบ่วง ซดน้ำอย่างเดียวแม่ใหญ่จอย แซ่บน้ำ อาหารอีสานบ้านเฮาส่วนใหญ่ก็จะเป็นแกงเป็นต้มเนาะจ้ะเนาะ เป็นแกงเป็นต้ม ซดน้ำฮ้อนๆพี่น้อง ขออนุญาตเล็ม เอาละจ้ะพี่น้อง แม่ใหญ่จอยก็กินอิ่มเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้องจ้า ฝากคือเก่าเด้อจ้าเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องแม่ใหญ่จอยเด้อจ้ะพี่น้องจ้า แม่ใหญ่จอยกะขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อที่พี่น้องเข้ามาให้เกียรติรับชมเนาะจ้าเนาะ รับชมคลิปแม่ใหญ่จอยแล้วกะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ใหญ่จอย ขอบคุณหลายๆจ้า ขอให้พี่น้องมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองจ้ะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า คลิปนี้ไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า